สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยว่าเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม กองทัพเรือได้ส่งหนังสือถึงประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอเลื่อนการชี้แจงกรณีการจัดหาเรือดำน้ำและการดำเนินการเกี่ยวกับกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปาง ระบุว่าตามที่คณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญกองทัพเรือเข้าร่วมการประชุมเพื่อพิจารณาศึกษาเรื่องผลการดำเนินการตามโครงการจัดหาเรือดำน้ำแบบ S26T และความคืบหน้าในการดำเนินการกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางในวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม 2566 รายละเอียดตามอ้างถึง กองทัพเรือได้พิจารณาจัดคณะผู้แทนกองทัพเรือเข้าชี้แจงให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการทหารในเรื่องการดำเนินการกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปาง โดยมีพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูลรองเสนาธิการทหารเรือเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนกองทัพเรือตามวันเวลาที่กำหนด ทั้งนี้ในเรื่องผลการดำเนินการตามโครงการจัดหาเรือดำน้ำแบบ S26T เนื่องจากกองทัพเรืออยู่ระหว่างรวบรวมและจัดทำข้อมูลสรุปในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีรายละเอียดที่ชัดเจนครบถ้วนและเพียงพอในการนำเสนอเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการการทหารต่อไป จึงยังไม่สามารถให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการการทหารในการประชุมครั้งนี้ ในการนี้กองทัพเรือจะเร่งรัดการดำเนินการจัดทำข้อมูลดังกล่าวและส่งข้อมูลให้กับคณะกรรมาธิการการทหารในโอกาสแรก
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ